เชื่อไหมว่าการสระผมเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมแห้งแล้วก็ชี้ฟูค่ะ การสระผมที่ถูกต้องมี สาม อย่างมีเทคนิคนะคะ หนึ่ง คือเรื่องของอุณหภูมิน้ำในการสระผม สอง เรื่องความถี่ในการสระผม สาม คือเทคนิคระหว่างสระผม อันที่หนึ่งนะคะ เรื่องอุณหภูมิ ห้ามสระผมด้วยน้ำร้อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้น้ำร้อนสระผมมากเกินไปเนี่ย จะทำให้น้ำมันที่อยู่บนเส้นผมเนี่ยละลายหายไป แล้วก็โปรตีนในเส้นผมเนี่ยถูกทำลายค่ะ ก็จะทำให้ผมแห้งค่ะ หลุดร่วงง่าย อันที่สองก็คือความถี่ในการสระผม เราควรจะสระผมเฉลี่ยสัปดาห์หนึ่ง สามถึงสี่ ครั้ง ถ้าเราสระผมบ่อยเกินไป ก็จะทำให้ผมแห้งขาดหลุดร่วงง่ายเช่นกัน หรือถ้าเราไม่สระผมเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดการสะสมของน้ำมัน แล้วก็แบคทีเรียบนหนังศีรษะ ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็สามารถตามมาด้วยอาการคัน แล้วก็เกิดภาวะผมร่วงตามมาได้ ส่วนอันที่สามก็คือเทคนิคการสระผม เราควรจะนวดเบาๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเกาแรงๆบริเวณหนังศีรษะค่ะ เพราะมันจะเป็นการรบกวนรากผม และทำให้เกิดหนังศีรษะอักเสบ เป็นแผล หรือเกิดผมร่วงตามมาได้ค่ะ